สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูไหมอีกครั้งนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคม เวลา 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกา ในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยในชั้นอนุบาล 1 เรื่องจำนวนแสนสนุก เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาระบายสี เด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาหรือยังเอ่ย เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 3 นะคะ หน้าที่ 3 เลข 3 อยู่ตรงนี้ จำนวนแสนสนุก เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ระบายสีภาพผลไม้ตามจำนวนที่กำหนดให้ ภาพที่ 1 เด็กๆจะเห็นมีมือขึ้นมาอยู่ 1 นิ้ว เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมา 1 นิ้วนะคะ เลข 1 พร้อมกับระบายสี เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมกับระบายสีนะคะ ภาพนี้เป็นภาพมังคุด คุณครูไหมระบายสีม่วงตรงนี้ แล้วก็เปลือกมังคุดจะเป็นสีเขียว แล้วก็ก้านมังคุดจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ถ้าออกนอกเส้นจะไม่สวย ทีนี้เด็กๆดูข้อที่ 2 นะคะ ภาพที่ 2 ชูนิ้วขึ้นมา 2 นิ้วแบบนี้นะคะ จะมีเลข 2 อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน 1 2มีผลไม้อยู่ 2 ผลนะคะ เรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะ คุณครูใหม่ก็จะเอาเป็นสีเขียวนะคะ รูปมะพร้าว ต่อไปภาพที่ 3 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีผลไม้ 3 ผล เรามานับเลขพร้อมกันก่อนนะคะ 1 2 3 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 3 นิ้วนะคะ แล้วก็เรามานับผลไม้กัน 1 2 3 ทีนี้คุณครูใหม่ก็จะเริ่มระบายสีเลย ผลไม้ของคุณครูใหม่ก็คือทุเรียนด้วยสีน้ำตาล ต่อไปทุเรียนลูกที่ 2 ค่ะ สีน้ำตาลเหมือนกัน ต่อไปทุเรียนลูกที่ 3 สีน้ำตาลเหมือนกันคุณครูระบายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายเสร็จยังคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จบการสอนในวิชาคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ